อ้าว
แป้น ค่ะเงาะโรงเรียนต้นละร้อยค่ะลำไยหนูมี นี่เงาะโรงเรียน จ้าม่วงเจริญจ้ะ ต้นไงแปดสิบค่ะ อ่ามันเป็นไม้ส้มแคะจ้ะไม้แคะ ค่ะอันนี้เป็นกระดังงาสงขลาค่ะต้นละสี่สิบบาท
อ้าว
ต้นละสี่สิบบาทสามต้นร้อย
เอาเอาต้นหนึ่ง ต้นอันอันนี้
สีจันทร์ค่ะห้าสิบดอกสีม่วง
อ่ะ อันนี้มีแล้วออกดอกแล้วแต่ว่าไม่ไม่รู้จักชื่อมัน
อ๋อสีจันทร์
<laughs> เอาเอานะต้น นี่ลูกอะไรนี่
อ่าไอ้สะเดามาลีนะจ๊ะ
อ๋ออ๋อที่เขาจิ้มยอดมัน
แขก
เคยเห็นเคยเห็นแต่ยอดอ่อนมันไม่เคยเห็น
สี่สิบบาทค่ะ งานเป็นเป็นไม้สไตล์ไม้บอนไซน่ะม่วงเจริญปลูกไว้น้ำอ่า
อันนี้มันหอมไหม
อันนี้มันกิ่งอ่อนๆจ้ะเขาสงสัยจะต้องไปลนไฟเหมือนเขาว่าเนี่ย
เออ
ไม่กระดังงาลนไฟหอมอยู่แล้วเนาะหอมแต่กินมันไม่แรง
มันมันมีต้นจำปาอยู่กับบ้านถ้าว่าอยากได้ต้นนั้นยังไม่มี
ขอบคุณค่ะฝากไว้ก่อนไหมคะนี่
เออไม่เป็นไรดอกจอดรถไปมุมนู้น คนอย่างหลายเลยวันนี้ โอ้ไม่ได้ดอกไม้ ไอ้ไอ้นายขายลูกชิ้นอยู่ตรงไหนวะ ไอ้นายคนที่มันขายก็ตลาดนัดตรงนู้นน่ะ เราเห็นเห็นแต่คนนี่เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปให้ตาเจี๊ยบจะขันย่างของอร่อย <laughs> ไรเซนไรเซนลูกเกด
ลูกเกด
อันนั้นอันนั้นบลูเบอร์รี่ไม่ใช่นี่
อ๋อนั่นมันม่วงจ้ะลูกเกด
สีม่วงๆอ่ะ
ลูกเกดยังไม่ได้ไม่เดินกลับมาได้ไหมอ่ะ
มันม่วงอ๋อ อุ้ยนัดนัดเราไม่ได้ได้ยังไงนี่ปั๊บเด้นี่
ลูกเกดมาอยู่แต่ว่ายังไม่ขึ้นไม่ทัน
เอ้ ยเออ
สองแผ่นนะห้าสิบบาท
เดี๋ยวเดินกลับมาใหม่ โอ้ยดูลูกอันนี้ตะมุตะมิน่ากินไหม เดี๋ยวเอาไปต้มจังหน่อยเถอะ ไม่ค่ะทานขายแต่เนาะมัวแต่ไปคุยกับผู้บ่าว อันเท่าไร เอาสองอัน ทำทำได้ยังไงเป็นก่อนโอ้ป้อน
เดียวพี่มีอะไรบ้างนะ
ไอ้เท้ามันใช่ไร
แต่จะพักคือจ้า
ไอ้เนาะพักแหละของอร่อยเป็นไงสบายดี
อะไรอะไร สบายดีอยู่แต่ว่าก็เอางอมันเงี้ยมาแล้ว
ละงมละแงมากมันก็รุ่นเองแล้วเนาะ
หกสิบ
<laughs> เออได้
ใหญ่แล้ว
ได้เงินได้เงินคนเฒ่ายัง
ได้ปีกว่าแล้วด้วย
เอ อคือกันนั่นแหละคือกัน <laughs> สบายดีอยู่สบายดีอยู่
สบายดีแล้วไป เออจะกลับอะไร
อยู่จัก จักเดือนหนึ่ง
เออลูกกับมามา
อยู่กี่เดือนมามามาลูกมาเล่นสงกรานต์
เออเด็กกัน
มาอยู่ ใช่เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนเออยายหมดแล้วคนคนโตแต่งงานแล้วเออมันจะสามสิบเมื่อสองวันที่แล้ว แล้วก็น้องเจมน้องเจมนี่ก็ จบเพิ่งจบหมาดๆมา
บ่กลับมาบ้านเองบ่กลับมาอยู่เลย
ไปไปมามาอย่างนี้แหละเดี๋ยวกำลังจะมีหลานหน่อยได้จักจะมาได้ไหมที่นี่ที่นี่กับห่วงหน้าห่วงหลังได้เท่าเอ้ย ใช่ไหมล่ะ
เออแต่อยู่บ้านก็บ่มีคนดูเลย
มันก็งั้นแหละ บ้านก็บ่มีคนดูก็ป้านั่นแหละก็ดูแลให้แต่ว่าถ้าป้าก็ไม่อยู่แล้วนั่นแหละที่ลำบากบ่มีคนดู
ที่ บ่ได้อยู่
ก็ ก็จะได้ขายทิ้งกันตัว เนาะ
อยู่เลย
มัน ก็ตอนนี้ก็ไปดูบ้านอยู่ก็ ไปดูบ้านอยู่ก็ชน
อ๋อที่ขายกันนี่คนเวลาขายมาก็พอได้
บอ ยังยังไม่ทันได้ขายดอกเพราะว่าสวนเองก็ยังอยู่บ่ยังบ่ขายจักแปลง
อืม
แต่ว่าก็ก็บ่แน่เนาะตอนเองทำบ่ไหวเพราะว่าลูกมันบ่มีมาต่อแล้วไงมันมันหมดแค่นี้แล้วไงเด็กน้อยมันก็ ทำงานอยู่ต่างประเทศกันแล้วมันก็ ทำมาอยู่บ้านเองมันบ่มีงานที่ว่าได้สมกับราคาน่ะนะก็เลยจิทนอยู่ถึงไปก่อน
อยู่นั่นตัว
ไปไปมาๆเนี่ยนั่นแหละก็
กับแฟนสบายแฟนอยู่บ้านสบายดี
สบายดี เดี๋ยวจะไปหาชวนหมูงมหอยพอดีนึกได้วันนี้วันพระโอ้
หาเอ้ยซื้อไปเลย
บ่ซื้อมันบ่สนุกเด้ฮะไปก่อนเท้า